ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับช่องในไหลยออีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Arknights เซิร์ฟเวอร์จีน ก็ นี้จะเป็นความรู้สึกหลังจากเล่นอีเวนต์นี้มาก็เข้าสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ ก็มีเรื่องที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็สาเหตุที่ทำไมคนจีนถึงด่าอีเวนต์นี้กันนักกันหนา เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปนี้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่สิ่งที่หลายๆคนน่าจะรอคอยกันที่สุดก็คือกาชา <laughs> กาชาเกเอ่อกาชาของโคลาโบนะ อันนี้ดีหน่อยตรงที่ว่ายาโตะเนี่ยจะได้ตอนการันตีโลเอ่อที่หนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้กันประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โล แล้วถ้าไม่ได้ดวงซวยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ยาโตะฮะอยู่ที่นัว <laughs> นัวไม่มีการันตีนะฮะคือถ้าหลุด rate แล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้ฮะ ตัวนัวมันไม่มีการันตีให้ เพราะฉะนั้นก็ ภาวนา <laughs> สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียวฮะว่าให้มันออกก่อนยาโตะ ครับโอเค มาถึง อีเวนต์กันบ้างนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวสำหรับ gameplay ในอีเวนต์รอบนี้ถือว่าทำออกมาได้สนุกระดับหนึ่งเลย โดยเฉพาะ mechanic พวกอุปกรณ์ที่เอามาใส่นะฮะ โดยอุปกรณ์เนี่ยจะสามารถใส่ได้ สองชิ้นเท่านั้นนะฮะ จะเลือกใส่อะไรก็ได้ แต่ตอนเล่นเนี่ยใส่ได้แค่สองชิ้นเท่านั้น ใส่ชิ้นที่สามอะไรพวกนี้ไม่ได้เนาะ นะแต่ที่จะบอกก็คือถ้าถ้าให้คะแนนนะฮะ ความ โอ พี เอาไปเลยฮะ ไอ้แมลงปอส้นตีนเนี่ย โกงชิบหาย <laughs> ขนาดเซอร์เทอร์ที่แบบใช้ skill จนหมดแล้วเลือดแม่งแบบเลือดเหลือหนึ่งแล้วอะ ใส่แมงปอไป redeploy ใหม่อีกที่หนึ่งคือ เล่น skill สามได้ต่ออีกรอบเลยโคตรโง่เลย นะฮะ เออก็เฉยๆนะครับอ่ะมาถึง เรื่องที่คนจีนด่ากันบ้างนะครับ นั่นก็คือการฟาร์ม ถามว่าทำไมการฟาร์มมาถึงโดนด่าอะไรขนาดนั้นนะฮะอ่ะมาดูที่ด่านฟาร์มเลยฮะด่านเก้าด่านบอสไม่มีของฟาร์มเด้ออ่ะด่านแปดฮะดูสิ่งที่มัน drop ฮะใช่ฮะมัน drop แต้มแต่ไม่มี material มาให้ อ่ามันอยู่ตรงนี้แหละครับ แต้มตรงนี้เอาไว้ใช้ในการสุ่ม ใช่คุณฟังไม่ผิดฮะ เอาไว้สุ่มเพื่อแลกของเอสุ่มของในตู้ อีเวนต์นะครับ โดยการสุ่มเนี่ยไอ ไม่ใช่ดิต้องบอกว่ารางวัลหลังจากที่เราผ่านด่านมันจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แต้มนะครับ ไม่เกินนี้ หรือเกินผมก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เช็คให้มันละเอียดพอนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย เนาะอ่ะแล้วก็จะมีนอกจากการฟาร์มแล้วก็จะมีเรื่องของ buff อาหารนะฮะซึ่ง buff อาหารเนี่ยผมบอกเลยว่าก็ น่าด่าไม่แพ้กันนะฮะโดย buff อาหารเนี่ยจะสามารถกินได้หนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งเอ้ยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้น โดยที่คุณจะกดอันไหนก็ได้นะฮะแล้ว มันได้แค่ครั้งเดียวเว้ยเออ กดแล้วคุณจะได้ของเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น What the fuck was that ขอโทษด้วยครับพอดีบ้านอยู่ใกล้ๆถนนบายพาสก็งี้แหละ <laughs> <laughs> จะมีอะไรแบบนี้บ่อยๆแหละนะ ก็ ก็คือกินไปแล้วเนี่ยมันจะพอเราลงด่านไปใช่ปะปั๊บตรงเนี้ยมีผลแค่ครั้งเดียวฮะ แล้วคือคุณใช้พวกนี้ต่อไม่ได้เลยรออีกทีวันพรุ่งนี้แหละครับ <laughs> หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้นแล้วใช้เงินสองร้อยในการกดเอาอาหารมาแต่มีข้อดีตรงที่ว่ามันให้ยี่สิบ sanity กับเราด้วยนะครับแต่ตรงเนี้ยมัน คุณจะกดอันไหนก็ได้ครับ แต้มได้หกสิบเท่ากันหมดได้หกสิบแต้มเท่ากันหมดนะครับอ่ะมาพูดถึงสิ่งที่น่าด่าที่สุดในอีเวนต์นี้กันดีกว่า ตู้อีเวนต์ฮะ ถามว่าทำไมมันน่าด่าขนาดนั้นอ่ะ ตู้อีเวนต์รอบนี้ใช้ mechanic ในการสุ่ม ในการสุ่มทั้งหมดเลยฮะ คุณไม่สามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะเอาของชิ้นไหนอย่างเช่นแบบผมจะไปกดกาชาเนี่ยขาดอีกไม่กี่ roll เนี่ยก็ได้หกดาวแล้วคุณเลือกไม่ได้ฮะคุณต้องไปฟาร์มมาก่อน <laughs> คุณต้องไปฟาร์มมาก่อนฮะถึงจะสามารถ แลกของพวกนี้ได้นะโดยที่ตู้แรกมันจะมีทั้งหมดสองตู้นะฮะตู้แรกเนี่ยจะใช้แต้มทั้งหมดหนึ่งร้อยแต้มนะครับสามารถกดได้สูงสุดสิบครั้งเนาะก็คือใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน แต้มนะฮะถ้ากดทีเดียวสิบ ส่วนตู้สองจะใช้ทั้งหมดสี่สิบแต้ม เพราะถ้าถ้ากดพร้อมกันทีเดียวก็สี่ร้อยแต้มนะครับตู้แรกไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากฮะเพราะว่าของมันไม่ได้มันไม่ได้มีแบบเอ่อ unlimited ก็คือแบบมัน fix ตายตัวว่าเดี๋ยวกดไปยังไงก็ล้างตู้ได้แน่นอนนะฮะ ก็ตู้นี้ก็ข้ามๆไปยังไงก็ต้องเคลียร์กันอยู่แล้วแต่ที่น่าด่าคือตู้สองฮะถามว่าทำไมมันน่าด่าขนาดนั้น คุณเห็นพวกนี้มันอาจจะแบบเฮ้ยมันจะมันก็จำกัดจำนวนนี่มันก็ไม่ได้มีอะไร คุณเลื่อนลงมาข้างล่างฮะ ใช่ฮะ Infinity <laughs> แล้ว ที่เฮี้ยคือ มันเอาทุกอย่างมายำรวมกันและสุ่มให้คุณ คุณฟังไม่ผิดอะอ่ะเดี๋ยวผมกดสิบให้ดูเลย นะคือถ้าดวงดีก็อาจจะได้ material พวกนี้แล้วก็แบบไม่ได้ ถ้าถ้าเกลือนะฮะถ้าดวงสวยนะคุณจะได้น็อตเฟอร์นิเจอร์กับเงิน สองพัน อ่ะมาสุ่มกันเลย นี่ฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเกลือไปสี่ชิ้น เงิน สองพัน อันนี้อาถือว่ามันก็ยังคุ้มค่าแต่ ไอเนี่ย <laughs> not so คุณเกลือไปสามชิ้นในทั้งหมดสิบอ่ะ มันอาจจะฟังดูเอ้ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดขนาดนั้นดิบางคนโดนไปหกชิ้นฮะ เพราะว่ามันใช้หลักการสุ่มเนี่ยแหละแล้ว rate ตรงเนี้ยมันจากที่เช็คมา rate drop คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมัน มันระยำมากคุณ แล้วแล้วมันเอาทุกอย่างมายัดรวมกันแล้วก็สุ่มให้คุณอ่ะ มีคนคำนวณแล้วว่าถ้าสมมุติอยากจะล้างตู้สองเนี่ยใช้ sanity ทั้งหมดเท่าไหร่ สี่พัน up ครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description แล้วกันนะครับสำหรับว่าทำไมถึงมันใช้เยอะขนาดนั้นนะครับนี่ก็เป็นเครดิตของพี่หมาป่าเนาะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ เนี่ยแหละคือสาเหตุที่หลายๆคนกลด่าสาปแช่งกัน ทั้งคนที่เขาคนที่เป็นคนไทยที่เล่นในเซิร์ฟจีนกับคนที่อยู่ที่ คนจีนแท้ๆเออเขาก็ด่ากันฮะ มันไม่คุ้มค่าเลยในการฟาร์มรอบนี้คือถ้าเป็นสายฟรีอ่ะแทบไม่มีทางไม่มีทางที่จะล้างตู้นี้ได้เลยอ่ะถ้าคุณไม่ได้ดวงดี ถ้าดวงดีแบบดวงดีจัดๆอ่ะมีโอกาสล้างตู้นี้ได้ฮะแต่มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันมีตรงเนี้ยแล้วคือ ยี่สิบเอ็ด sanity อ่ะที่แบบฟาร์มได้เยอะสุดอ่ะมันจะได้แต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แต้ม แล้วคุณคุณฟาร์มมา ยี่สิบเอ็ด sanity อ่ะคือมันก็ นะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเงิน สองพัน กับถ้าซวยก็อีกหนึ่งก็น็อตโง่หนึ่งร้อยแต่น็อตมันมีจำกัดไงแต่เงินแม่งไม่จำกัดเลยแหละ <laughs> จริงๆผมจะว่าจะทำตรงเนี้ยตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ อีเวนต์เข้าแล้วแต่จริงๆผมด่าไปในไลฟ์แล้วแต่อันนี้ผมมาทำคลิปใหญ่ทีเพราะว่าผมกะว่าจะรอว่า ดูว่าอีตอน week สองเนี่ยมันจะแก้อะไรไหมสรุปคือไม่แก้ฮะ ไม่แก้อะไรเลยคือ ถ้าคนซวยอ่ะมันก็ซวยไปเลยแต่ถ้าคนดวงดีก็ก็ถือว่าคุณดวงดีไปนะครับ แต่ ถ้าจะให้สรุปคือมันไม่คุ้มค่าเลยฮะที่คุณจะมานั่งฟาร์มอีเวนต์เนี้ยผมแนะนำว่าถ้าคุณเคลียร์ถ้าถ้าตอนเข้าเซิร์ฟ global นะอีกผมเดาว่าน่าจะอีกประมาณหก ห้าถึงหกเดือนวันนี้ที่อัดคลิปก็วันที่สิบห้ามีนาเนาะก็น่าจะช่วงเดือน กันยาเออกันยาตุลานะครับอีเวนต์ก็น่าจะเข้าให้เล่นกัน เดานะเดานะ ผมแนะนำให้กับสำหรับชาว global ว่า ล้างตู้เดียวพอแล้วคุณไปทำอย่างอื่นได้เลยคุณไม่ต้องมาฟาร์มอีเวนต์นี้ต่อเลย คือถ้า week แรกจบตู้แรกปั๊บคุณไปทำอย่างอื่นคุณจะไปฟาร์มหนึ่งขีดเจ็ดหรือทำของอะไรก็เรื่องของคุณเลยนะแล้วก็ลองมาเล่นด่าน อี เอ็กซ์ ทีเดียวแล้วมาสุ่มๆใช้แต้มให้มันครบๆไปนะแล้วก็เลิกเล่นอีเวนต์นี้ได้เลยฮะไม่คุ้มค่าครับ เป็นอีเวนต์แรกที่ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับการฟาร์มเลยในระดับในอีเวนต์ major นะเพราะอีเวนต์เทปเราไม่นับเนาะเพราะว่าอีเวนต์เทปเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วของมันไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันยังเลือกได้ไงแต่เฮียนี่คือเลือกไม่ได้เลยฮะ <laughs> คือแบบคุณขาดเงินอย่าๆแบบไปอัพตัวละครอะขาดแบตขาดแลกแลกไม่ได้ฮะคุณไปฟาร์มมาก่อนแล้วคุณมากดสุ่ม นั่นแหละฮะคือคือความระยำของอีเวนต์เนี้ย แล้วก็มี login bonus login bonus นี่ผม ผมให้ว่ามันแบบอาอาจจะด่าก็ได้แต่ก็มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะ login bonus ถามว่าทำไม มันมันเป็นแบบ อาร์ เอ็น จี ฮะมันสุ่มเหมือนกัน <laughs> มันสุ่มเหมือนกันฮะ คือ มันมีโอกาสที่เราสามารถกดได้สองครั้งต่อหนึ่งวันได้ ถ้าคุณดวงดี นะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วจะกดได้หนึ่งครั้งฮะ แต่มันยังมีข้อดีตรงที่ว่ากดหนึ่งครั้ง แต่ในวันถัดไปอ่ะคุณสามารถกดได้สองช่อง เออกดได้สองครั้งเลย นะครับ โดยส่วนใหญ่อ่ะมันจะได้กดได้ตั๋วกาชาประมาณวันที่เก้าวันที่สิบนะครับ แต่ถ้าดวงดีหน่อยก็สัปดาห์เดียวก็กดได้แล้ว ก็ได้ตั๋วสิบมาหนึ่งใบแล้ว นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวนะฮะ เกมมันอยากให้เราได้สัมผัส มอนฮัน experience นะฮะ แต่ไม่ได้ดูตัวเกมเลยว่ามึงใช้ sanity ในการฟาร์ม <laughs> เป็นอีเวนท์ที่สำหรับสายฟรีผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะฟาร์มเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ามาเตือนเตือนกันไว้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้แหละว่าคลิปนี้ออกไปจะมี feedback อะไรบ้าง รบกวน ทุกท่านก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะ ก็วันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอใหม่ ในอีเวนต์หน้า หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคครับ ไปละ บาย